สวัสดีนะทุกคน วันนี้นิกกี้เดินทางไปจังหวัดฉะเชิงเทรานะ คือคุณเขาไปบุกโรงเรียนหมอนทองวิทยา แล้วก็มีถ่ายงานกับน้องๆทีมฟุตบอลเจ็ดสีด้วย แล้วที่ไปนะทุกคน คุณเขาเอาเสื้อ Demon Make แล้วก็เอานาฬิกาไปฝากน้องๆด้วย น่ารักมากคือคุณเขาให้ทุกคนเลย
ดูให้จบนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมมีแจกเสื้อหมอนทองวิทยาพร้อมลายเซ็นทั้งทีม รวมถึงอาจารย์สกลด้วย
รถขายฟันเปล่าพี่
คนฝันหรือเปล่า
เอาไอ้นั่นมันแมนยู
ขายฝัน วันนี้นะครับ ผมจะเดินทางไปเซอร์ไพรส์น้องๆ หมอนทองวิทยานะครับ ด้วยการไปมอบนาฬิกาลูน่าเอ็กซ์
อ่า เลือกก่อนเลยเต
พี นัทมูลค่าสองแสน
คนแรกน้อง
กว่าบาทให้กับน้องๆ หมอนทองทั้งทีม รวมถึงเสื้อเดมอนเมดด้วยนี่ให้เตเลือกคนแรกเลยเจ้าหยอง
อาจารย์คน ท้าย ปี
เอาละเลือกเลย
นี่นะ อ่าเอาเสื้อให้ให้น้องนะ น้องจะได้พักอ่าไปเดี๋ยวพี่ไปแจก นาฬิกากับเสื้อให้เพื่อนด้วยสู้นะน้องนะ
หลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปมอบนะครับให้กับน้องๆนะครับ ถึงหอพักนะครับ ต้องขอบคุณนะครับ เมาส์น้องชายผมมากนะครับ
เลือกแล้วน้องมา
ทดแทนบุญคุณผมนะครับ
เลือกด้วยเออ
ด้วยการมอบนาฬิกา ยี่สิบ กว่าเรือน
คน
ให้กับน้องๆหมอนทอง ดูนะครับ เด็กๆก็เลือกกันคนละเรือน พร้อมเสื้อเดมอนเมดนะครับ อ้าว เก่งมากเด็กๆ
ครับผม
ขอให้ตั้งใจเตะบอลนะจ๊ะน้องๆ
ครับ มีใครยังไม่ได้นาฬิกาไหม ขาดอีก ขาดเรือนนึงใช่ไหม ได้ได้น้องเอาเลยเดี๋ยวค่อยส่งไปให้ เห็นรถจากที่ไหนไป จริงปะเนี่ย ระหว่างทางนะ
และคลิปนี้พิเศษนะครับ ผมจะแจกเสื้อหมอนทองวิทยานะครับ พร้อมลายเซ็นน้องๆทั้งทีมรวมถึงอาจารย์ด้วย กติกาง่ายมากครับ เพียงแค่ เอฟ ซี นะครับ แชร์คลิปนี้ และกด follow TikTok ไอ จี ผมรวมถึงร้านนาฬิกาของเมาส์ของใครถูกใจผมมากสุด รับเสื้อหมอนทองพร้อมลายเซ็นไปเลย เดี๋ยวเลือกและแจกให้นะจ๊ะ
แล้วตอนที่คุณเขาอยู่ที่นั่นนะทุกคน น้องๆก็ไลฟ์ด้วย เราตัดมาให้ดูในส่วนที่มีนิกกี้นะทุกคน เดี๋ยวไปดูความน่ารักของน้องๆกัน
ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องทันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ที่อาจารย์บอกเห็นไหมล่ะ แต่ของจริงอะของนักบอลนะอยู่เอาวันนี้ไม่มีเรียนเหรอน้อง
ครับ
ไลฟ์
ขี้เกียจเรียน
ไลฟ์ TikTok เหรอ
I love TikTok
โอ้โอ้เวลานอนก็นอนกันอยู่ อย่างเงี้ย และเนี่ยใครเป็นคนเต้นนะน้อง
ผมว่า
เหรอเขียนเองเหรอ
เห็นเองครับ
ไอ้นี่ใครเขียนเนี่ย ควยหิมะเนี่ย ใคร ควยหิมะเนี่ย ตอนนี้ลงลายเซ็น กันเองฮะ
ครับ
เป็นไงมั่งน้องชีวิตเปลี่ยนไหมหลังจากเล่นบอลไป
เปลี่ยนครับ
เหรอ
ครับ
เปลี่ยนไปไงมั่งน้องชาย
โอ้เปลี่ยนเยอะเลยครับคนเข้าหาเยอะ
ตอนนี้นะ
ครับ
สาวเขาหาเยอะไหม
โอ้เยอะเลยครับ
จากโรงเรียนอื่นเหรอ
ตอบตอบไม่ทัน
เหรอโอ้ยแบ่งให้พี่มั่งวะ ตอบไอ้ทันเลยเท่าไหร่เนี่ย
ดูครับ
เท่าไหร่
นิกกี้ครับ
สองพันเก้าเท่าไหร่เนี่ยเจ็ดพันห้าโอ้โหเยอะกว่าพี่อีกว่ะ พี่เจ็ดร้อยเองไอ้น้องเอ้ยเอาเลยไลฟ์เลย โอ้โห ดูดูดิ ธรรมดาว่ะ นะเดี๋ยวมั่งฮอตว่ะ ไปละ ไอ้มีอะไรถ้างั้นที่กับกันคนเลยเนาะเฮ้ยเฮ้ยคนเดียวกัน
เตียงอยู่ใต้เตียง เห็นมองเห็นนะ
ค้างครับคุณดู
ตอบเอว
เอานาฬิกามาให้
อุ้ยบอกแล้วนี่เดือนอ่ะ
พี่ตี
เดี๋ยวมาเดี๋ยวข้าอะไรตัวรอมาเพื่อนให้อยู่กับฝรั่งมา
เพื่อน
ใช่เหรอทุกคน
ให้คนดูอยู่กับฝรั่งก่อนไม่ไปกับข้าปะ
มา
ไปไหนเพื่อน
ไปหน่อย
ครับ
แจกนาฬิกาเนาะ
เพื่อน
ครับพี่
เองไปเองตามกันดูนะ
แล้วแต่ไม่อยู่ไหนไปแบบ
ทุกคนพี่นิกกี้แจก
โอ้แป๊บนึงนะผมใส่นาฬิกา
เอามาเลือกเลยนะ
โทรศัพท์ผม
เลือกเลย
คนเดี๋ยวผมเลือกนาฬิกาก่อน
เลือกเลยมาเลย มาเอาเลยคนละเรือนเลือกด้วยเอาไปให้น้อง
ดูนะครับคุณดู
อะไรแบบเดียว
คนละเรือนนะ
เอานี่ป่ะ
เลือกเลยน้องมา
ผมมี
เลือกเลยเออ
ใครจะเอามั่ง
คนละเรือนคนละเรือนน้อง
เอาไปย้ายแอคเคาท์มา
ไว้ไปใส่ออกงานนะ
ครับผม
ขอบคุณมากพี่
เออ
พี่พี่ของ
เสื้อเสื้อ
ของครับพี่
ได้น้องเออไม่เป็นไรครับน้องสวัสดีครับ ชูหน่อยเออชูหน่อยเออ
ผมรถติดแล้ว
เลือกเลยเลือกเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
เรือนเออน้องชายไม่เป็นไร
วันนี้มีใครไปดูมั้งครับพี่
เออ
ได้แล้วชูให้ฟัง
ครับผม
ครับ
พอไหมเนี่ย
มีใครไปดูมั้งครับ
คนพี่นิกกี้ให้ดูดิ คนดู
ดีไหมครับ
ผมไม่ส่งครับ
ตัวเขาให้เขาเรียก
เพื่อนครับเพื่อนน้อง
ครับ
ครับ
คุณพี่นิกกี้บ้านคน
ชิบหายแล้วหายไปไหนวะ
พอไหมมีใครยังให้ได้ไหม
ดูดิทุกคนดูเสื้อ
ครบยัง
ร้านไหนไม่รัก
อ่านี่ใครยังไม่ได้มั้งอันนี้นะ ไม่ได้มั้งพี่ มีใครยังไม่ได้นาฬิกาไหมขาดกี่คน
อุ้ยอ๋อหันมาช่องนี้ช่องนี้
นี่หรอ คนเดียวกันเอานาฬิกา
เห็นป้อมป้อมไปสัมภาษณ์
อาจารย์มาให้ให้น้องหน่อย
กายมันไม่ว่า
พี่พี่จะส่งด้วยดิ
ว่าคนเยอะไหม
เกรงใจนะ
เดี๋ยวเอาเนี่ยเอานาฬิกาที่ไปให้อาจารย์เอาให้ให้น้องเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยววันนี้
ได้กี่บาท
ไม่รู้เพื่อนไม่รู้เพื่อนเราไปลองดูเพื่อน
ยังไม่ได้เสื้อไหม
ไม่รู้เพื่อน
จริงไหม
ไม่รู้เหมือนกันเลย
ลองไปรถจากไหน
ดูนะครับคุณดู
อะไรแบบเดียว
คนละเรือนนะ
เอานี่ป่ะ
เลือกเลยน้องมา
ผมยังไม่มีเลย
เลือกเลยเออ
ใครจะเอามั่ง
คนละเรือนคนละเรือนเนาะ
เอาไปย้ายแอคเคาท์มา
ไว้ไปใส่ออกงานนะ
ขอบคุณมากพี่
เออ
พี่พี่ของของครับพี่
ได้น้องเออไม่เป็นไรครับน้องสวัสดีครับ ชูหน่อยเออชูหน่อยเออ
ผมรถติดแล้ว
เลือกเลยเลือกเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
คนละเรือนเออน้องชายไม่เป็นไร
วันนี้มีใครไปดูมั้งครับพี่
เออ
ได้แล้วชูให้ฟัง
ครับผมครับ
ครับ
พอไหมเนี่ย
วันนี้มีใครไปดูมั้งครับ
คนพี่นิกกี้ให้ดูดิ คนดู
ดีไหมเออครับ
ผมไม่ส่งครับ
ตัวเขาให้เขาเรียก
ด้วยครับด้วยน้อง
แบบนี้ใช่ไหม
ครับ
พี่นิกกี้ป้านคน
ชิบหายแล้วหายไปไหนวะ
พอไหมมีใครยังให้ได้ไหม
ดูดิทุกคนดูเสื้อ
หมดแล้วครบยัง
แบบไหนเพื่อนรัก
เรือน เรือน อ่านี่ใครยังไม่ได้มั่งนาฬิกา พี่แดงเนาะ มีใครยังไม่ได้นาฬิกาไหม ขาดอีกกี่คน
อุ้ยหันมาช่องนี้ช่องนี้
คนเดียวเหรอ คนเดียวงั้นเอานาฬิกาที่เก็บให้
เห็นป้อมป้อมไปสัมภาษณ์ครับ
อาจารย์มา
ใช่เพื่อน
แล้วเข็นรถไปไหม เหรอ เออมีใครยัง
ขอบคุณครับดูด้วยกันจริงพี่คนดูโคตรเยอะเลย
ไม่ได้อ้าว
พี่เต้พี่เต้จริง
ขาดนาฬิกาอีก
อุ้ยมาอีกแล้วเพื่อน เมื่อวานไปว่ายน้ำไปทะเลมาหาพี่ติแกพี่เตา อุ้ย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  อุ้ยอะไรวะเนี่ย
ขอบคุณครับคุณดู
อุ้ย
หมดแล้ว งั้นเราเดี๋ยวพี่ส่งมาให้นะ
ผมครับผมครับ
ขอบคุณพี่เขาด้วยเฮ้ย
พี่ครับพี่นิกกี้ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ โคตรหล่อเนาะ เพื่อน อืมโคตรหล่อจัด
หาแค่ตอนเช้าครับ
แล้วตอนที่คุณเขาเดินทางกลับนะทุกคน
ไปหาแค่ตอนเช้าอาจารย์สกลน่ารักน่ารักมากเลย
คุณเขาก็แวะเข้าจอยไลฟ์ของวลิตด้วย
กลับกลายเป็นว่าแฟนคลับอาจารย์สกลเยอะกว่าน้องเต
แล้วอันนี้นะทุกคนเราลงไว้แล้วตามไปดูกันได้ก่อนหน้านี้
โหอาจารย์สกลน่ารักมากเพราะว่าเราแบบ
ใช่ครับ
เราอาจารย์สกลเพิ่งรู้ว่าเขาแบบระเบียบจัดมากนะครับบอกว่าถ้าเกิดน้องๆมาสายหนึ่งนาทีสองนาทีโดนทำโทษและโดนวิ่งเมื่อเช้าผมให้อาจารย์สกลรอครึ่งชั่วโมง <laughs>
แล้วเป็นจริงนะพี่คือแบบว่าพออาจารย์สกลขึ้นรถอะเด็กทุกคนอยู่บนรถแล้วไม่มีใครอยู่ข้างล่างเลยพี่
จริงป่ะ จริงเหรอ
จริงพี่พออาจารย์ปิดประตูปุ๊บก่อนอาจารย์จะขึ้นรถอีกพี่คือทุกคนขึ้นมารอบนรถแล้ว
คือถ้า อาจารย์ทับมารถนี่คือทุกคนอยู่บนรถแล้วใช่ไหม
ใช่ครับก่อนจะสตาร์ทอีกพี่ขึ้นรถกันหมดแล้ว
จริงเหรอ ก็ตอนเราเข้าไปสัมภาษณ์น้องๆในหอพักอ่ะอาจารย์เพราะอาจารย์ไม่เข้านะเพราะถ้าอาจารย์เข้าเด็กๆมันจะไม่กล้าพูด
ใช่ครับ
แล้วตอนคืนนะทุกคนกลับถึงบ้าน คุณเขาก็มาทำความสะอาดรถ คือรถคุณเขาเนี่ยก็จะเปื้อนง่ายๆหน่อยเพราะว่าช่วงเนี้ยฝนตก คุณเขาก็เลยให้ต้อมช่วยล้างนะทุกคน
ขับรถหน้าฝนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หืมดู ดู
หลังจากนั้นนะทุกคน คุณเขาก็ออกไปเที่ยวกับพี่ท็อปแล้วก็ฟ้า ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย